สถิติรอแตก เอคิติเก้ลุ้นทาบสถิติสโมสร หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปี ซาลาห์จ่อสร้าง สี่ ประวัติศาสตร์ใหม่ในเกมฟัดปืนใหญ่ ลิเวอร์พูล อังกฤษ เกมซูเปอร์ซันเดย์ที่แอนฟิลด์บ่ายวันนี้ จะเต็มไปด้วยความเข้มข้น เมื่อหงส์แดงลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลในศึกแย่งชิงตำแหน่งจ่าฝูง โดยทั้งสองทีมต่างเก็บชัยชนะรวดมาในฤดูกาลนี้ และผู้ชนะในเกมนี้จะก้าวเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติ ด้วยสถิติชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม นอกเหนือจากผลการแข่งขันแล้ว ยังมีสถิติและประวัติศาสตร์มากมายที่รอให้ถูกสร้างขึ้นในเกมนี้ โดยเฉพาะจากสองแนวรุกคนสำคัญของเจ้าบ้าน เอคิติเก้ อีกหนึ่งลูกสู่ประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปี HugoEkitike กองหน้าชาวฝรั่งเศสของลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงสุดๆ หลังทำประตูมาแล้ว สาม นัดติดต่อกันในลีก พบกับคริสตัลพาเลส บอร์นมัธและนิวคาสเซิล และเขากำลังจ่อสร้างสถิติอันยิ่งใหญ่ หากดาวยิงรายนี้สามารถส่งบอลสู่ก้นตะข่ายของอาร์เซนอลได้ในวันนี้ เขาจะกลายเป็นผู้เล่นลิเวอร์พูลคนแรกในรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปี ที่ทำประตูได้ใน สี่ เกมแรกที่ลงเล่นให้กับสโมสร ต่อจากจอห์นมิลเลอร์ที่เคยทำไว้ในฤดูกาล หนึ่งแปดเก้าสองทับเก้าสาม ซาลาห์ไล่ล่า สี่ สถิติสำคัญ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ราชาแห่งอียิปต์ก็มีสถิติส่วนตัวถึง สี่ อย่างที่รอให้เขาทำลายในเกมนี้ ดาวซัลโวเกมพบอาร์เซนอล ขออีกเพียงหนึ่งประตู จะทำให้เขาทาบสถิติดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสร ในการยิงอาร์เซนอลในลีกที่ สิบเอ็ด ประตู เท่ากับโรเบโต ฟิมิโน ดาวยิงในแอนฟิลด์ หากยิงได้ สอง ประตูในเกมนี้ จะทำให้เขาก้าวขึ้นไปรั้งอันดับ สี่ ดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของสโมสร ในการเล่นที่แอนฟิลด์ด้วยจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ประตู เท่ากับบิลลี่ลิดเดล ดาวยิงพรีเมียร์ลีกอีกเพียงหนึ่งประตู จะทำให้ซาลาห์แซงหน้าแอนดี้โค หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ประตู ขึ้นไปรั้งอันดับ สี่ ดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกแต่เพียงผู้เดียวที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ประตู เจ้าพอลุกนิ่ง หากซาลาห์สังหารจุดโทษในลีกสำเร็จอีกหนึ่งครั้ง มันจะเป็นประตูที่ สามสิบห้า ของเขา และจะทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่ยิงจุดโทษในลีกให้กับลิเวอร์พูลมากที่สุดในประวัติศาสตร์แซงหน้าสถิติของบิลลี่ลิดเดลทันที สถิติ head to head ที่น่าสนใจ เกมรับรั้วยาก ลิเวอร์พูลยิงประตูไม่ได้เพียงแค่เกมเดียวจาก สี่สิบสี่ นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีก อาจจบลงด้วยการแบ่งแต้ม การเจอกัน สาม ครั้งล่าสุดในลีกที่แอนฟิลด์จบลงด้วยผลเสมอทั้งหมด และ สี่ ใน ห้า ครั้งหลังสุดที่เจอกัน ก็ไม่สามารถหาผู้ชนะได้ อาร์เซนอลไร้พ่ายแต่ไม่ชนะที่แอนฟิลด์ ปืนใหญ่ไม่แพ้ลิเวอร์พูลมาแล้ว หก นัดติดต่อกันในลีก แต่ในทางกลับกัน พวกเขาก็ไม่ชนะที่แอนฟิลด์มาแล้วถึง สิบสอง นัดในลีก เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด เครื่องร้อนเร็ว อาร์เซนอลสามารถยิงประตูได้ในช่วง สิบห้า นาทีแรก ตลอด หก เกมหลังสุดที่เจอกับลิเวอร์พูลในลีก อันดับดาวซัลโวของทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูล เอคิติเก้ สาม เคียซ่า หนึ่ง ฟริมปอง หนึ่ง กักโป หนึ่ง กราเฟนแบน หนึ่ง เอ็นกูโมฮา หนึ่ง ซาร่า หนึ่ง อาร์เซนอล เกียวเคเรส สอง ทิมเบอร์ สอง คาลาฟิโอรี หนึ่ง ซาก้า หนึ่ง
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ